สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 นะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะ เรื่องการบ้านการเมือง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนั้นก็คงจะปล่อยไปตามกลไกเนาะ มาเล่นกับฟ้าดีกว่านะคะ ฟ้าเป็นไงฮะ ฟ้าสีแบบราบเรียบดีมากเลย <laughs> เหมือนจะเอาอะไรไปวาดไว้ได้นะคะ เล่นนิ้วซะเลยนะคะ วอร์มร่างกายค่ะ ช่วงนี้วอร์มร่างกาย เล่นไปก่อน อัพเฟซไปก่อนค่ะ <laughs> ช่วงเช้านะคะ ก่อน 7 โมงนะคะ ก็ชมหมู่บ้านตามเคยค่ะ ก็มองเห็นอะไรที่สวยๆงามๆก็อยากชมนะคะ ก็ขอชื่นชมบ้านสองหลังนี่ค่ะที่อยู่ใกล้กัน เขาดูแลดีมากค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องแอร์อะไรต่างๆเนาะ ก็ยังเหมือนเดิม นกกาบินว่อนตอนเช้า เยอะค่ะ มีเยอะ แต่ว่าเขาไม่ตื่นแต่เช้าเนาะ เหมือนสังเกตดูคือถ้าฟ้าไม่สว่างก็คือฟ้าไม่แจ้งนี่ เขาสิบ่ออกมาเลยค่ะ นก <laughs> บ่เห็นหุงแม่นว่าพี่น้อง ตอบมาได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ฟ้า นกบ่เห็นหุง <laughs> วันนี้เดินไปเดินมานะ ที่ถนนนะคะ เป็นลานกว้างๆเนาะ พอมันสะอาดมันก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะ เห็นตั๊กแตนยงโย่ค่ะ ตั๊กแตนบ้านเขาเอิ้นอิหยังก็ แมงมาติค่ะ ตั๊กแตนมาน่ะเนาะ ตัวเขียวๆขายาวๆไหมคะ มันอยู่กลางถนนไหม เป็นตะรถเหยียบมันว่าซั่นเนาะ กลัวรถเหยียบอ่ะ <laughs> กลัวรถทับมันอ่ะ เนาะ มันคงหลงทางไม่รู้จะยังไงอะ มองไปทางไหนก็มีแต่ พื้นถนนเรียบๆ แข็งๆ เย็นๆ มันคงไม่รู้อะว่าหญ้าอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วที่มันควรจะอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือมันหลงทางเองเนาะ ก็คงจะรอให้คนมาช่วยนะ ช่วยมันสักหน่อยเนาะ มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ก็มีไม้กวาดของช่างนะคะ ที่ทิ้งไว้นะ ที่เขาก่อสร้าง เดี๋ยวจะพามันไปไว้ที่ที่มันน่าจะรอดนะคะ และมันน่าจะชอบ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ โคนต้นไม้ใหญ่นะ ก็ไม่รู้ว่าสนามหญ้านี่มันจะใช่ของมันไหม เห็นไหมคะ <laughs> ตัวเองชอบเล่นแสงอาทิตย์ ก็อยากให้มันเล่นด้วยได้บ้าง โชว์ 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 โชว์หุ่น โชว์หุ่นตั๊กแตน โชว์หุ่นแมงหมาพี่น้อง แมงหมาเนาะ แมงหมาบ้านเฮาเนาะ ยงโยยงโย เธอก็บ่บินหนีเด้อค่ะ เธอก็บ่บินหนีนะ ก็ไม่บินหนีไปไหนนะ <laughs> เหมือนรู้ว่าเรากำลังจะช่วยอะนะคะ วางตรงนี้แหละเนาะ วางตรงนี้แหละ อ้าว ไปเอง ไปเอง ไปเองลูก ไปเลย ไปไหนก็ไปเลย โอเค โอเค อยู่ตรงนี้แหละนะ ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่ ตั๊กแตนนะ ตั๊กแตน หายไปละ สิ่งมีชีวิตนะ เขามีชีวิตเขาคงรักตัวเองไงนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เดินไปเดินมา อ้าว อยู่ใกล้ๆกันแต่เรามองไม่เห็นเองนะ ตั๊กแตน ตั๊กแตน มันมีชิ้นส่วนเขาหลุดอยู่ กำลังเป็นอาหารมดด้วย ตัวลูกโตนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ สิรอดบ่หึ สิรอดบ่นี่ งามๆเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ปั้นแต่ง สวยอะ สวยจริงๆ เบิ่งดูค่ะ ที่แรกว่ามันตายเด้ค่ะ ที่แรกว่ามันเธอตาย นอนซื่อๆอยู่ คือสิตกใจ ถ่ายคนมาซอยบ่หึ รอความช่วยเหลือ ดู ดู อ้าย ขยับแล้วค่ะ ขยับแล้ว ขยับแล้ว โอ้ เธอคงรู้ตัวแล้วล่ะว่าเธอรอดละ นะฮะ มือขยับ มือเขี่ยเขี่ย ขาหน้าเขี่ยเขี่ย ขอบคุณค่ะ หนูขอบคุณค่ะ เลยค่ะ เกาะไว้ เกาะไว้ กอดไว้ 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 สีงามๆนะพี่น้องเนาะ สีสวยมากนะทุกคน อยากเห็นตามันชัดๆอะ พอดีเล่นกล้องไม่เป็น เขาบอกว่ากล้องนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ตัวเองเล่นไม่เป็นเองนะคะ พยายามจะดูตา ตาตั๊กแตนเนาะ มันเหมือนตาไอ้มดแดงไง ไอ้มดเอ็กซ์อะค่ะ ที่ในการ์ตูนเด็ก ชมความงามนิดนึง โอ้ย เสียดายขาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตั๊กแตนพิการไหม มันงอกใหม่ได้บ่พี่น้อง มันงอกใหม่ได้ไหมคะทุกคน อันนี้ก็ช่วยตอบมาก็ดีนะคะ ช่วยตอบในเม้นต์มาก็ดีนะว่ามันงอกไหม แต่รู้ตนเนาะ โอ้ยแล้วมันจะตายไหมนี่ แล้วมันเจ็บหรือเปล่าอีกอันนึงอะเนาะ เฮ้ยอันนี้ชัด อันนี้ซูมได้ชัดพอสมควร นะ มันคิดอะไรอยู่ อยากรู้นะพี่น้องเนาะมันคิดอีหยังอยู่ งามงามงามขอชมความงามจักหน่อย เดี๋ยวจะปล่อยไป ขอชมหน่อยนะ ถ้าบ่มีขามันบินได้บ่พี่น้อง มันบินได้ไหม โอ้โห ดูเงาวับเลยค่ะ ปีกเงาวับเลย สวยเนาะ สวยดี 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 ตั๊กแตน ตั๊กแตนตัวเล็ก มันยังไม่โตเนาะ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นขนาดนี้เอง อุ้ย มีแต่คำถาม เพราะว่าไม่มีความรู้เลยค่ะ <laughs> ไปเถอะเนาะ ไปไปไป ไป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  อย่าอยู่ที่ที่ควรจะอยู่ ตรงไหนไม่รู้ ใกล้ๆกับตัวนั้นแหละเนาะ แต่เธอป่วยเนาะ เธอป่วย เอาไว้กับ ต้นไม้ดีกันเนาะ เผื่อไปหากินไม่ได้ก็ให้กินใบไม้ ไม่รู้เขากินไหมใบเนี้ย เกาะได้ด้วยค่ะ โอ้ย ดีดีดี เธอยอมเกาะ เธอยอมเกาะ ไปละ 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 ได้เฮ็ดส่ำนี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ยนะ มีความสุขแล้วค่ะ ได้ทำอะไรนิดๆหน่อยๆแค่นี้ ได้ชื่นชมธรรมชาติ นี่นะ กิจวัตรประจำวันค่ะ ตื่นเช้ามาก็ นี่แหละค่ะ มีกี่คันกี่คันก็ต้องเช็ดค่ะ ราคาถูกราคาแพงก็ต้องเช็ด สีอะไรก็ต้องเช็ด <laughs> จะบอกลูกเสมอค่ะว่า บอกลูกๆเสมอว่ารถทุกคันจะสวยถ้าเราเช็ด <laughs> รถทุกคันรถทุกสี จะสวยถ้าเราเช็ด เตรียมตัวค่ะนะ เตรียมตัวเอารถ ออกไว้นะคะ จะไปทำงานนะคะ ต้องทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันเนาะ อีกกี่ปีเกษียณเนี่ย อีก5 ปีกว่าๆนะคะ คงทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะคะ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จนกว่าจะหมดแรง คิดยากเนาะ คิดยากสิเฒ่ากว่านี้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ยังพอเดินเร็วๆได้อยู่เด้ เดินคล่องไปไหนมาไหนก็โอเคอยู่เนาะ แต่ถ้าอายุมากกว่านี้เนี่ย คิดอยู่เนาะ ว่าทำยังไงที่จะไม่เป็นภาระกับ คนรอบข้าง นะคะ ก็พยายามสร้างกล้ามเนื้อ เมนเทนกล้ามเนื้อตัวเองไว้ให้ได้มากที่สุด กล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูก สำคัญนะคะ นะ ระบบสมอง หัวใจปอดไตหมู่นี้ค่ะ สำคัญเนาะ แต่ว่าคันกล้ามเนื้อคันย่างบ่ได้นี่โอ้คักอยู่ค่ะ กินได้ไปบ่เป็นนี่ก็บ่อยากได้เนาะ กินได้ไปไม่เป็น นะคะ นั่งกินนอนกินก็ไม่อยากได้เนาะ อยากจะแข็งแรงจนกว่า อวัยวะจะเสื่อมนะ แล้วก็หลับไปเองเลยเนาะ <laughs> ก็บ่นไปนะ พูดถึง ต้นไม้กับชีวิตนะ อยู่ด้วยกัน ไปแล้วค่ะ ทำงานละ นะคะ ออกจากนี้ก็ประมาณ 7:40 แทบจะเป๊ะทุกวันนะคะ แทบจะเป๊ะทุกวัน 7:40 ก็ไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ 8:05 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเพลงไป นะคะ เพลงในชอบก็ แหกปากตะโกนไปด้วยนะ ร้องไปตามไปด้วยนะคะ เย็นนี้ มาแปลก นึกอยากกินอะไรแบบ จี๊ดจ๊าดจะกินส้มตำก็ ยังไงยังไงอยู่เนาะ ขอโปรตีนสักนิดนึงก็เลยเอา ซื้อปลามาค่ะ ที่เขาหมักเกลือแล้วนะคะ ใส่ไมโครเวฟ เฮ็ดหยังบ่เป็นหรอกพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำนี่แหละ หนึ่งปิ้งย่างนะ จะให้ปรุงอาหารอร่อยๆ เอาโน่นเอานี่เอานั่นใส่นี่ ไม่เคยทำเลยนะ พูดถึง <laughs> ไม่รู้อยู่ได้ไม่ได้จนแก่นะ เลี้ยงลูกมาจนโตนะคะ <laughs> ไม่รู้รอดมาได้ยังไงนะ <laughs> แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกว่าเขามีชุมนุม จะมีชุมนุมก่อนหน้านี้ก็คือคณะราษฎรเนาะ วันนี้จะมีน้องๆนักเรียนอาชีวะ กลุ่มอาชีวะนะคะ เขามีชุมนุมกัน ที่หน้ารัฐสภา ก็พยายามจะเข้าไปให้ได้ ก็ฟังไปด้วยดูไปด้วยนะคะ ก็ทำ กิจวัตรประจำวันไปด้วยนะ ค่ำๆก็เก็บรถค่ะ เก็บรถ เก็บเสร็จพอดีไปเหลือบไปเห็น ดวงจันทร์ค่ะ พระจันทร์ อีเกิงค่ะ เสี้ยวนิดเดียวค่ะ แต่แบบ แสงสว่างมาก อย่างที่บอกว่าหมู่บ้านเนี้ย เป็นบ้านเตี้ยนะคะ ไม่ใช่บ้านสองชั้น นะคะ ไม่บดบังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ท้องฟ้าเลย 360 องศา มันสุดยอดจริงๆค่ะนะคะ สุดยอดจริงๆบ้าน ชอบมากนะหมู่บ้านนี้ชอบมาก มองเห็นมุม 360 องศาจริงๆนะคะ แล้วก็ จะไม่มีบังเลยนะคะ ก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปตลอด นะคะ เพราะว่า มันก็สุดๆแล้วเนี่ยเขาทำได้แค่นี้นะเขาทำได้แค่นี้คือเป็นบ้านชั้นเดียว นะคะ เห็นไหมคะ 360 องศา นะก็ถือว่าเราโชคดีมากนะที่ได้อยู่แบบนี้นะคะ นะเราก็มาเสพข่าวต่อนะคะ ก็จริงๆเราก็ไม่ได้เจตนาค่ะ ก็นั่งเล่นๆไปนะคะ นั่งเล่นไปทำนู่นทำนี่ไปก็ ดูทีวีไปนะคะ ซึ่งวันนี้ ก็ ไม่มีอะไรดูอยู่แล้วค่ะ ก็ ดูไอ้นี่แหละ เขา มีข่าวชุมนุมกันนี่แหละ ดู เขาฉีดน้ำกันค่ะพี่น้องวันนี้ ก็ฉีดน้ำไม่ใช่สงกรานต์นะคะ ฉีดน้ำ สลายม็อบเนาะ เขาเรียกสลายม็อบ นะคะ ก็ตัวเองจะพยายามที่จะไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะคะ จริงๆแล้ว แต่ว่าบังเอิญทีวี เป็น ช่องนี้เขามีออกนะ ที่เราได้เห็นนะ ที่เปิดเจอก็มีช่องเนี้ยนะ ก็เลย <coughs> ไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็แค่ จะบอกว่าชีวิตประจำวันก็ทำโน่นทำนี้ทำนั่นพอดีก็เก็บภาพ นะ ให้เป็นประวัติศาสตร์ไว้ว่าวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 เนี่ย นะ มันมีอะไรบ้างในชีวิตประจำวันของแม่อ้อยนะคะ วันนี้ก็ได้ดูข่าว ซึ่งเขาก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญของประเทศไทยก็คือเหตุการณ์นี้เองนะคะ คือวันนี้ก็มีประชุมรัฐสภา ในเรื่องของรัฐธรรมนูญที่กลุ่มคณะราษฎรแล้วก็ ผู้ชุมนุมหลายๆกลุ่มนะคะ ก็เรียกร้องให้มีการ อะไรนะคะ แก้ไขรัฐธรรมนูญเนาะ ก็เลยนี่ค่ะ นี่คือคนสำคัญเนาะ เสื้อดำนี่ คือคนสำคัญเนาะ ก็ทุกท่านก็ คงจะรู้จักกันดีนะคะ ก็คงไม่เอ่ยนามละนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ ประชุมโดยสันติเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้ที่รักษากฎหมายนะคะ ก็ ช่วยดูแลกันให้พอเหมาะพอดีนะคะ นี่ค่ะ ฉีดน้ำ น้องๆเขาก็บอกว่าแสบตานะคะ ก็ดูๆไปค่ะพี่น้อง ทุกอย่างมันก็คงถึงที่สุดของมันนั่นแหละนะคะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอให้ประเทศไทยปลอดภัยด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็คงจะ นอนหลับฝันดีนะคะเพราะว่า นี่ก็เวลาก็ล่วงเลยเนาะ ทุกท่านที่เสพข่าวฟังข่าวไปนะคะก็ ดูๆไปเนาะก็ไม่ต้องใส่อารมณ์นะคะ <laughs> ตัวเองก็ ไม่เหมือนกันนะคะก็ ทำมาหากินไปนะคะพวกเราตัวน้อยๆนะคะ ไม่ใช่คนสำคัญอะไรในโลกใบนี้นะคะก็ ดูเข้าไปมีอะไรที่ดีก็ส่งเสริมนะมีอะไรไม่ดีก็ ไม่สนับสนุนอะไรประมาณนั้นนะคะตัวเองจะเป็นคนอย่างนั้น นะ
น้องอาชีวะนะครับที่ทำหน้าที่การแนวหน้านะครับก็ โดนแก๊สน้ำตาเข้าเต็มๆนะครับ ตรงโซนที่ ผมพาท่านเดินมาดูตรงนี้นะครับก็เป็นจุด ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่ถูกแก๊สน้ำตานะครับ นี่นะครับ